สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำตาไหล ลูกสาวก้มกราบ นัท มีเรีย อั้มอธิชาติ น้ำตาไหล หลังลูกสาวน้องฟ้าโปรดนำพวงมาลัยมากราบ เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับอดีตนักร้องดังยุค 90 นัท มีเรีย เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบไปลองเทสดูหน้ากล้อง ในขณะที่มีอายุเพียง 13 ปี ผลงานชิ้นแรกคือการถ่ายโฆษณาแครีนโลชั่น ตามมาด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยน่ารัก กระทั่งปี 2533 นัท มีเรีย ได้รับโอกาสจากบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ให้แสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตคือ ฉลุย โครงการ 2 ด้านชีวิตส่วนตัวนัท มีเรีย แต่งงานกับอั้มอธิชาติชุมนานนท์ทั้งคู่รักกัน คบกัน สุขภาพดี และชอบออกกำลังกาย ถึงแม้จะคบกันมานาน แต่ก็ยังไม่มีทายาททำเอาแฟนๆ อยากเห็นทายาทของทั้งคู่แล้ว ถึงแม้ว่านัทและอั้มจะยังไม่มีลูก แต่ทั้งคู่ก็ได้รับน้องฟ้าโปรดมาเป็นลูกสาวบุญธรรม โดยน้องฟ้าโปรดเป็นลูกสาวของญาติคนสนิทที่ทางด้านนัท มีเรีย และอั้มอธิชาตินั้นรัก น้องฟ้าโปรดราวกับว่าเป็นลูกแท้ๆเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทำเอานัท มีเรีย และอั้มน้ำตาไหล เมื่อลูกสาวน้องฟ้าโปรด ลูกสาวบุญธรรมนำพวงมาลัยมากราบคุณพ่อบุญธรรมและคุณแม่บุญธรรม บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว งานนี้นัท มีเรีย ได้โพสต์ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happiest time ever ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ